คนเราทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ไม่มีใครมีชีวิตที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ว่าจะยากดีมีจนแค่ไหน ทุกคนล้วนมีปัญหาในชีวิตเป็นของตัวเอง ไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง คนรวยใช่ว่าจะมีความสุขเสมอ และคนจนใช่ว่าจะทุกข์ตลอดเวลา เพราะทุกคนจะมีประสบการณ์ในชีวิตที่แตกต่างกันออกไป เพื่อที่เราจะได้เติบโตในจิตวิญญาณ ดังนั้นถ้าชีวิตของเราจะเจอหลุมบ้าง ตกหลุมอากาศบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งไม่ว่าหลุมที่เราเจอ มันจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน สุดท้ายเราก็ขึ้นมาได้อยู่ดี แค่คุณไม่ขุดหลุมฝังตัวเองก็พอ